ยายยิ้มเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเจ็บเองนะ
ครับ ถือดี
สวัสดีครับวันนี้จะมาเที่ยวเกาหลีแล้วนะครับ แม่แม่ตากคนไปส่งของมาเรียบร้อยแล้วแม่ขับมอเตอร์ไซค์ไปเพราะว่าพ่อไปนั่นแล้วก็มีรถไง อยากฝนเรียบร้อยดีนะครับแม่
ๆครับ
ตอนนี้ตากกับยายเทพอุ่นดูเมื่อยมาเวลาจะเฮ็ดกับข้าวให้กินอันดับแรกต้องเอาแตงไปล้างก่อนนะครับ เดี๋ยวก็อยากฝนจะตกนะครับ บ้านมาฝนตกเบิดมือเลย ทุกบ้าน ทุกบ้านนั่นตกปะครับ บ้านมาตกบดมือบดคำ
ไม่ <laughs>
<laughs> แตงมันกระโดด
แตงกระโดดออกติลูก
ครับ
เฮ็ดดีๆลูก
อ้าว เจ็บเลย
ฮะ
เนี่ย นี่แตงด่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้แม่ปอกให้นะครับ ที่จะเมนูไข่เวลาไม่ชอบกินหมูนะครับ มันเหนียว ยายก็กินหมูไก่บะหมี่เฉียวนำ ก็เลยเฮ็ดตะไคร้นะครับก็เลยเฮ็ดตะไคร้ ตั้งกระทะก่อนนะครับผู้ใดเห็นหนีบ่ล่ะ เออ ที่เจ้าก็ว่าพากันล่างเอามาแช่ไว้ เห็นไหมพ่อจะเฮ็ดก็ได้มาล้างเอง ต้องล้างหลายๆน้ำมันเนี่ยความก็เปิด แล้วมันจะบ่สะอาด ล้างอีก พอละพอละทีนี้ละ
อีก
ไปครับเตรียมตัวไปผัดกัน เอานี่ออก เตรียมของไว้พร้อมแล้วนะครับ นี่ น้ำมัน ไปเลย ต่อไปก็จะเตรียมนะครับ เทไปเลยนะครับ ต่อไปใครครับใครต่อไปครับต่อไปเรียบร้อยแล้วเทลงไปเลยครับ
<laughs> ทำไมต้องเฮ็ดหน้าแบบนั้นด้วยอะ
เอาคนๆนะครับ โอเคแล้วครับ แตงนั้นไว้เรียบร้อยนะครับเทไปเลยนะครับ
ครับ
คนต่อไป คนให้มันเข้าๆกัน หวานอยู่แล้วแหละ นี่น้ำจำไปแล้วนะครับ เทลงไปเลยนะครับ พอละ ขั้นตอนปรุงนะครับ อันนี้โรตีนะครับ น้ำ น้ำมันหอยนะครับ
ครับ ใส่
น้ำตาลจักนิดนึงนะครับ นี่ช้อนภูเขาทอง ช้อนเรียบร้อยก็ไปก็ไปเทใส่กระทะเลย แตงมันหลายไปไหมเนี่ย
ฮะ
แตงมันหลายไปไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เนี่ยไปขีดับตรงเนี่ย
ก็เปิดไฟค่อยๆ มันจิกระเด็นใส่บักหลา
แม่บอกแตงมันหลายไปบ่เนี่ยใครเหลือใครเลื่อยเจ้าเอง
ก็กินผักหลายๆจะได้แข็งแรง
กินผักใส่หลายแต่แม่
ครับ จะได้แข็งแรง
เด็กน้อยต้องกินผักนะครับ จะได้แข็งแรงเห็นมั้ยนี่เวลาแข็งแรงขึ้นหนังนี่ นี่นะครับหน้าตาผัดแตงของเวลา น่ากินไหมครับไปกันครับไปเวลากินเขาแล้วนะครับ ถ้าเขาก็แป๊บนึงครับ ไปแล้วนะครับ แล้วผักบัว ก่อนมาเจ็บปะ
แซ่บอร่อย
อืมอืม
อือหือ
แซ่บ
<chuckles>
ผู้ได้เฮ็ด
ไปเช็ด ตามมาชิมแล้ว
เออ
บอกกับหลานเธอได้ไง
ครับ
เขาต้องคำนะ เออว่าไงนะ
ครับ
อืมอร่อยดีแท้
เอ้ย
โอ้ยอร่อยดีอร่อยดี อร่อยดี
รักเขาด้วย กินหมดทุกคนเวลากินผักเนี่ยจะได้แข็งแรง
ครับกินผักน้ำจะได้แข็งแรงสิครับ ครับ ครับแห้งๆมันเนาะ
ครับ
อืม
ชิมและเด้อ
นั่งดีๆนั่งดี
ชิมเอาผักป้อมมันด้วย
เอาไปไว้
อืม
ๆบักลากินกินบักลากินข้าว
ไป
อืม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 
ตักกินข้าว กินได้หลาย
มานั่ง แต่เป็นกันไหน
อร่อย
มานั่งมานั่ง
ตาบ่กินหรอก
อืม
ตาซิมให้ เอาซิมมาอีกคำหนึ่ง ให้บักลากิน
อร่อยบ่ เออนั่น ตักให้มันเปลี่ยนตักให้มันเปียกเขาเนี่ยมันตัก เออพอแล้ว เออ กินเด้อเดี๋ยวยายไปขอมากินน้ำกันเด้อ
แล้วแล้วนะมันเช้าเขาคนนะ
เอาซาวทำไม
เช้าให้มันจะเพล มันเดินมากินเขากับผัดแตงที่มือลา
ผู้ใดเฮ็ดครับ
เวลา
เบาแห้งแน่ เอาอีกบ้าง
ยังแบบหมดเขาก้อนใหญ่แล้ว
อย่า
เวลาแจ้งครับ
อืมเก่งอะเนาะบักหลาคนเก่งเนาะ อืม ที่เมื่อบักหลาคือแซ่บแต่ว่า อืม
ก็เวลาเป็นเสียมหน่อยเนาะ เวลาเฮ็ดนี่ยังก็แซ่บ
ไปเห็นหยัง อืม
เวลายิ้มแล้วเวลากินนมหลายแล้ว เขาก็กินหลายแล้วหมดถ้วยแล้ว ยายกินเถอะ
ครับ
กินให้หมดเด้อ
ครับ
เอาถ้วยก็เก็บซะนะ
ครับ
ลมอยู่นี่เด้อแม่ลูก
บ่รอดอกสิลักหนี
บ้า
ฮะ
บ้าเคยรัก เฮ้ยไอ้เจ้าเห็นบ่มันแสนี่ แล้วก็มือล่มดอก เห็นบ่ฝนตกท่วมฝนตกน้ำท่วม ฝนตก น้ำท่วมหมดเลย ไปให้น้อยพ่อกินจะได้ไปนอนเบน
ครับเผากินอยู่นี่ละ
ยิ้มแล้วล่ะเวลาจะไปนอนแล้วนะเนี่ย
ครับ
กินเร็วๆนะโรมินโรเมียนดู
เดี๋ยวก็เห็นแล้วนะ
มาลาแล้วไปเจ็บนะเนี่ย
ครับเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวไปเมียนกันนะครับ
ย่างดีๆนะลูก
ทั้งไก่ทั้งหมาแตกเพื่อนเพื่อน
เสร็จแล้วนะครับเวลาขอตัวไปนอนก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆ
กินข้าวอิ่มก็หลับแล้วนะคะทุกคน หลับแล้ว